ติดตามข่าวสารและความบันเทิงได้ใน Dailynews Live ขีด ที เอช นะคะ อย่าลืม subscribe เยอะๆกันนะ
อ่า
เมื่อวานนี้ครับมีการมอบรางวัลนะฮะเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิด
ครับ
ปีที่สิบนะครับเขาบอกว่าชูแนวคิดผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนนะครับงานนี้ครับคุณลักษณ์ วัจนานวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะเป็นคนเปิดงานนะฮะกล่าวเปิดงานในหัวข้อทิศทางการพัฒนาเกษตร สี่จุดศูนย์ นะครับก็เป็นการเปิดงานภายใต้แนวคิดผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรร่วมกับมูลนิธิ ร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดนะแล้วก็บริษัท Total Access Communication จำกัดหรือว่า ดี แท็ก นะฮะก็เปิดงานกันที่อาคารปฏิบัติการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนแถวๆถนนพระรามเก้าแถวนั้นนะฮะแล้วก็
อ่าครับผม
คุณลักษณ์เนี่ยบอกว่าภาคการเกษตรของไทยเนี่ยยังคงประสบกับปัญหาหลายอย่าง
ครับ
นะฮะอาทิเช่นราคาผลผลิตที่ขาดเสถียรภาพนะฮะการใช้ปัจจัยการผลิตที่ไม่เหมาะสมความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและปัญหาหนี้สินครัวเรือนเกษตรกรนะฮะทางกระทรวงเกษตรเนี่ยจึงจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ ยี่สิบ ปีนะตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เลย เป็นกรอบการดำเนินงานในการพัฒนาภาคเกษตรให้ยั่งยืนมุ่งแก้ไขและพัฒนาภาคเกษตรในระยะยาวเพื่อบรรลุวิสัยทัศน์เกษตรกรมั่นคงภาคเกษตรกรภาคเกษตรมั่งคั่งทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนนี่ถือว่า เป็นสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ Thailand สี่จุดศูนย์ แล้วก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง นะครับที่มุ่งเน้นให้เกษตรกรมีความรู้ความสามารถนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการเกษตรรวมทั้งการเพิ่มมูลค่าสินค้ามุ่งไปสู่การเป็นเกษตรกรผู้ประกอบการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่เกษตรกรอย่างยั่งยืนนี่นี่ฮะ
ครับผม
ภายในงานครับคุณ บุญชัยเบญจรงคกุลนะครับประธานกรรมการมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดครับก็กล่าวว่าโครงการนี้ครับจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่สิบแล้วนะ
ฮะอ่าฮะ
เออเราได้ยินมาหลายปีนะเออปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วครับก็จะมีการคัดเลือกเกษตรกรจำนวนสิบรายทุกปี
ครับผม อืม
มาเข้ารับรางวัลในโครงการประกวดฮะปีนี้ก็จัด ขึ้นภายใต้แนวคิดผู้นำการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนเพื่อสรรหาเกษตรกรต้นแบบที่เป็นผู้นำในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ สิบ คนที่ผ่านเข้ารอบมาแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศฮะมีดังนี้ครับ นางสาวพิมวรัตน์เรืองประชาคนนี้เป็นเกษตรกรไร่สตรอเบอรี่จังหวัดสุพรรณบุรี
อืม
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับนางสาวลลิดาคำวิชัยเป็นเกษตรกรชาวสวนมะม่วงไร่ณชายแดนจังหวัดสระแก้ว
ครับ
และรองอันดับสองครับ นายอาญาสิทธิ์เหล่าชัย เกษตรกรนาข้าวอารยะฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม
เออนี่เขาก็ไปดูนะว่า ผลการดำเนินการต่างๆเนี่ยมันได้ผลยังไงนะ
อืม
นำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้กับ
อืมอืม ครับ
ผลการเพิ่มผลผลิตยังไง
อืม
นะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีรางวัลดีเด่นอีกเจ็ดรางวัลต่างๆก็แยกย่อยกันไป
อืม ครับ
มีแต่ปลูกอย่างอื่นนะไม่ไม่เห็นมีเกษตรกรปลูกยางพาราบ้างเลยนะ
อ่า มีก็ก็เออไม่มีนะ
มีไหม ไม่มีนะเพราะว่าช่วงนี้ยางกำลังร่วงเลยเออ
ปีนี้ไม่มี ยางราคาตกนะ อ่าอย่างที่บอกนะครับคุณคุณลักษณ์วัจนานวัฒน์นะฮะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีที่ มีผลงาน
อ่า
หลายด้านนะคุณเก่งนะเออเนี่ยฮะ
ครับ ช่วงนี้กระทรวงเกษตรก็งานหนักหน่อยนะ
งานหนักหน่อยนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะฮะโอ้โหคุณลักษณ์นี่ถูกรับมอบหมายให้ ดำเนินการในหลายกรมนะ
ครับผม
ที่สังกัดกระทรวงเกษตรนะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานปลัดกระทรวง
ครับ อ่ะ
กรมการข้าวกรมประมงกรมปศุสัตว์กรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรการยางแห่งประเทศไทยเขาก็ดูนะ
อืม
อ๋อ
องค์การตลาดเพื่อการเกษตรเพื่อเกษตรกรหรือว่าอตก
อืมอืม
นะอันนี้ผมรู้แต่ว่ามีของอร่อยเยอะแล้วก็ของแพง นะ
เฮ้ยไม่แพงมั้ง
อืม
เหรอ
ก็ก็ก็คือ
ก็สม
สมคุณภาพเขาแหละ
อ่าอีกสองอันที่ท่านดูนะฮะองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยและองค์การสะพานปลา
อ่า
อืม
เยอะอยู่นะก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีที่มีผลงานใช้ได้เลยล่ะนะ
ครับผม
อ่าใช่ครับ
ครับ